สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม คอแห้งเกมมิ่ง <coughs> วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกม Roblox วันนี้ ผมเนี่ยจะให้ดูประวัติการเล่นสุดเมามันของผมก่อน ผมนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่เหมือนจะชื่อว่าUno ใช่ไหม ใช่ครับ Uno แต่วันนี้เนี่ยผมมาเล่นคนเดียวนะครับ เพราะตอนนี้อย่างที่ประกาศไปว่าตอนนี้ผมไม่สบายอยู่ เพราะฉะนั้นไม่มีใครมาเล่นกับผมนะครับ ว้าว แก้วตก สุดยอดเลยขนาดแก้วน้ำยังทิ้งผม ไม่เป็นไรครับ เราจะมาหา เพื่อนเล่นกันนะครับ โดยการโทรหาอินลูกศิษย์ครูก๊อฟ อิงลูกศิษย์ครูก๊อฟไม่รับสาย หมายความว่ายังไง ศิษย์ทรยศอาจารย์นั้นหรือ ผมรับบทได้นะครับ ไม่เป็นไร เรายังมีศิษย์คนอื่น นั่นก็คือ GGR Studio Dude เขาไม่รับสาย ช่างมันเถอะครับ คือประเด็นคือช่วงนี้ ผมอาจจะยังไม่ได้เล่น Minecraft นะครับ เพราะผมนั้นขี้เกียจเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นผมนั้นจึงมีเกมที่สุดยอดมากมาแนะนำเสนอท่านผู้ชม ที่ผมนั้นได้ทดลองเล่นกับเพื่อนมาแล้ว ซึ่งในที่นี้เพื่อนของผมนั้นผมจะตั้งชื่อเขาว่า XDDDDD แล้วกันนะ นั่นก็คือเกมการเป่ายิงฉุบในแชท หรือไม่ก็เกมการ พูดชื่อจังหวัดแบบสุด epic หรือไม่ก็เป็นเกมการพูดชื่อโรงเรียน ซึ่งเขานั้นพูดบดินทร์เดชามา6รอบ และก็ชนะผมไปอย่าง easy นะครับ เพราะผมนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลย ใช่ครับ มันคือเกมที่ผมแนะนำมากๆ โอเคเลยเถิดไปไกลแล้ว วันนี้เรามาเล่น Uno กันนะครับ เกมของคนป่วย <coughs> เกมคนป่วยแป๊บนึงผมไปหยิบแก้วน้ำก่อน เพราะฉะนั้น เรามาดู Game Pass ว้าว Game Pass Rainbow Background น่าสนใจ Rage Flip Table อันนี้มันเหมาะมาก ผมต้องการ game pass นี้ แต่ผมนั้นไม่มีตังค์ขอโทษที โอเค ช่างมันมา เกมนี้ง่ายๆนะครับ ก็คือ Uno วิธีเล่นคุณก็ไป search ใน Google เอาแล้วกัน Intro สุดเท่ ตีสตูดิโอ และก็ผมก็ต้องมารอคอยกับการโหลดนะครับ skip ได้แต่ถามว่าผม skip ไหม ไม่ ว้าว Welcome to ROBLOX Uno ทำไมผมต้องรอ ทำไม 3 2 1 เขาอยากให้ผมอ่านเหรอ Hello and welcome ผมไม่อ่าน ขอโทษที ว้าว เกมนี้เล่นยังไง เริ่มกันเลย เล่นยังไง นะครับ เกม Uno ผมเคยเล่นกับเพื่อนที่โรงเรียน ไม่เคยเล่นกับบอท ไหนมาดู เขาจะแจกไพ่ให้เรากี่ไพ่เนี่ย 7ไพ่ เหรอ หรืออะไร ว้าว ผมมีบล็อก play skip ยังไม่ได้เล่นเพื่อน ขอโทษที อุ๊ย Dude what the frick ผมจะ reverse กลับไปหาเขา แล้วก็ NPC ตอนนี้กำลังกรีดร้องอยู่ในใจนะครับ เป็นสีฟ้าแล้วกัน เพราะผมนั้นมีสีฟ้าเยอะ แล้วต่อมาก็จั่วอย่างเมามัน ตอนนี้ผมนั้นก็จะล้างแค้นเขาให้สาสมกับที่เขาทำกับผม เฮ้ยเพร อุ๊ย ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีเหลือง ตอนนี้ก็ตาผมแล้วนะครับ ผมจะทำอะไรดี มันคือเลขอะไรผมมองไม่เห็น ตาบอด โอเคมา เปลี่ยนสีแล้วทำไมนายมีไพ่ใบนั้นเยอะจังเลยเพื่อน ผมจะเอาเลข7ลง เพราะผมนั้นไม่มีอย่างอื่นจะลง เลข2ว้าว ลงไปเลย สีฟ้างั้นเหรอ Dude what the frick No dude ผมแพ้ จริงๆแล้วมันเป็นการแพ้ครั้งแรกของผม ถ้าทุกคนสังเกตดูจากข้างล่างนั้นเนี่ย ประสบการณ์การเล่นของผมนั้นมีมากกว่า 90,000 ครั้ง โอเคมา ตานี้ผมนั้นจะชนะนะครับ NPC 2 1 2 3 โอเค มาดูกัน ผมอยาก flip table มากครับท่านผู้ชม นี่ เห็นไหมว่าฉันมีอะไร ฉันมีบวก2 แล้วก็เปลี่ยนสี แต่ฉันยังไม่อยากใช้ ฉันจะลงอันนี้ก่อน NPC 1 นายไปต่อเลย เนี่ยเพื่อน เดี๋ยว นายแค่ โอเค ได้ไม่มีปัญหา ผมลงอันนี้ทรมาน NPC เล่นนะครับ นี่เป็นไง โดนไป สมน้ำหน้า ต่อมาผมนั้นสามารถเล่นได้แต่อันนี้ ซึ่ง NPC ดูจากจำนวนไพ่ที่เขามีแล้วเนี่ย เขาได้จะมีทุกสีนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเลือกสีเหลือง เพราะผมนั้นมีสีเหลือง และสีเหลืองนั้นสามารถบวกให้กับคุณ NPC อย่างน่าสงสาร หรือว่า skip เขาแบบนี้ โดนหยุดเล่นไปเป็นไงล่ะแก อ้าว แต่เขาย้อนกลับมา NPC 2 มันจะชนะแล้วครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นผมจะบวก 2 ให้ NPC 3 เพื่อมันจะมีการ์ดดีๆไปหยุด NPC 2 นี่ จั่วไป จั่วไป เดี๋ยว ฉันไม่มี ต้องจั่ว จั่ว นี่ เพลย์ นี่ อ้าว ผมนั้นต้องจั่วอีกรอบหนึ่ง เพราะผมนั้นไม่มีอะไรจะลง และผมก็ยังคงไม่มีอะไรจะลง ไอ้บ้า นี่ มีแล้วโว้ย โดนไป เดี๋ยว เพื่อน นายทำอะไรบ้างสิ เพื่อนฉัน Dude NPC 1 Match is starting ว้าว พวกแกแล้วฉันอยากเปลี่ยนชื่อพวกแกมากเลย ทำไมฉันถึงเล่นคนเดียว มิเข้าใจ รอไปเรื่อยๆนะครับ มันกำลังจั่วอยู่ จั่วกันอย่างเมามัน เพราะฉะนั้นผมมีอันเดียวที่ลงได้ ก็ลงไปเถอะ นี่เนี่ย play dude dude NPC 1ดวนบวก4เนี่ยสมน้ำหน้า นี่เนี่ย reverse กลับไป เดี๋ยวฉันจะบล็อกแก แล้วแก reverse กลับมา ไอ้บ้านี่ นี่บล็อก NPC 3 เขากำลังคิดโกรธแค้นผมอยู่ในใจนะครับ บอกเลยว่าถึงจะเป็น NPC จริงๆเนี่ย มันคือ nobody player computer มั้ง <laughs> จั่ว จั่ว what the freak ทำไมผมไม่ได้ เดี๋ยว NPC 2 มันจะชนะแล้วใครก็ได้ทำอะไรหน่อย นี่ลงไป เดี๋ยว NPC 2 มันจะชนะแล้วนี่ ใครก็ได้ทำอะไรหน่อยนี่มันเหิมเกริมแล้วนี่ โอเคดีมาก เปลี่ยนสีปู เอาตายละ ผมไม่เปลี่ยนสีช่วยมันเฉยเลย Dude NPC 2 อย่านะอย่าเพื่อน Play สีแดงนายไม่มีใช่ไหม ดีมาก ฉันภูมิใจ ดูผมลืมดู NPC 3 เกมของคนป่วยนี่มันดีจริงๆเลย เกมดี เกมดี ว้าว ผมได้ไพ่บวก2มาด้วย ตาที่แล้ว NPC 3 มันจะชนะ ผมต้องดูด้วย นี่ ฉันลงอันนี้หน่อย นี่ ไม่ต้องเล่น NPC 1แกมันน่าหงุดหงิด ว้าว เจโลน send a photo ว้าว reverse ฉันอยากจะจัดการกับนาย NPC 3โดนบวก4ไป NPC 2นี่ ผมควรจะลงอันไหน ผมจะลงสีเขียวดีไหม เขามีสีเขียวไหม เขามีสีเขียว บรรลัยแล้วทีนี้ ผมทำอะไรนี่ลงเลข9ไป แล้วย้อนกลับมาหาเพื่อ นี่ เพลงครั้งที่แล้วแกชนะใช่ไหม จัดไป นี่เนี่ย ด่า โดนบวก4รัวๆ อิ่มหนำสำราญกันมาก ว้าว ผมโชคดีมากเลยครับ นี่เนี่ย เปลี่ยนสี เจโลน send a photo อีกแล้ว What the freak นี่เนี่ย ตาใครครับ ช่างมันเถอะ ว้าว ว้าว play เย้ bye bye เฮ้ย ผมลืมพูดอูโน่ ตายแล้ววะ play เย้ ว้าว ว้าว สำหรับวันนี้ผมนั้นจะไม่เล่นแล้ว เพราะมันหัวร้อนมาก ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บาย